เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 7:12 น.คึกคักประชาชนเล่นสงกรานต์ออนไลน์แทนสาดน้ำขอพรผู้ใหญ่ขณะมีรวบคนฝ่าฝืนพรก.โควิด 7:28 น.นักวิชาการติงรัฐบาลมาตรการเยียวยาล่าช้าไม่ครอบคลุมแนะควรช่วยหมดไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน 7:43 น.รองประธานคสรท.คาดตกงานมากกว่า7ล้านคนจากโควิด -19 ไม่ขัดข้องพรก.เงินกู้แต่ควรช่วยประชาชนทุกคนไม่ควรจำกัดสิทธิ์ ล่าสุด 7:54 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุฤดูร้อนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและกทม.ฝนฟ้าคะนองลมแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup